เสียงกระซิบนะคะ จากภายในของคุณกำลังสื่ออะไร ถึงคุณนะคะ สามารถชมคลิปใหญ่นะคะ แบบ reading ยาวๆได้ที่ช่อง อที่ช่องบ้านแดงนะคะ หมอโบทำเป็นคลิปใหญ่ให้ เอามาดูวันนี้ คนที่เจอคลิปนี้ เสียงกระซิบจากภายในถึงคุณ ว้าว อืม ช่วงนี้เหมือนจะเซนซิทีฟนะคะ แล้วมีความครีเอทีฟ มีความรู้สึกเข้าถึงในเรื่องของ อารมณ์ผู้คนจิตใจจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย เออ รู้สึก เหมือนรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็โหมดของอารมณ์คุณแม่เยอะมากด้วย ช่วงนี้จะรู้สึกว่าคุณชิลนะคะ พลังงานที่ ภายในของคุณอยากจะบอก หลายคนมี ความสามารถนะคะ ในเรื่องของการ healing นะคะ หรือว่าคุณเป็นเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้คนได้นะคะ โดยเฉพาะทางด้านอารมณ์ นะคะ บางคนมีเซนส์นะเนี่ย เออ เป็นคนที่เซนส์แรงมาก นะคะ ช่วงนี้ถ้าทำใครหลายคนก็มีแบบจินตนาการสูงนะคะ มีพรสวรรค์ มีศิลป มีความเป็นศิลปินศิลปะนะคะ เออ ไอเดียครีเอทีฟดี อ่ะ ดูสิ อยากบอกอะไร โอ้ message จริงๆด้วย แสดงว่าคลิปนี้มี meaning นะคะ เสียงกระซิบ มันเป็น message ด่วน มีพลังงานบางอย่างกำลังจะได้รับข่าวด่วน แบบเข้ามาอย่างรวดเร็วเลย ความคืบหน้าบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็ว นะคะ โดยเฉพาะจากภายในของคุณนะคะ เออ อันนี้ความคืบหน้าเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง The Death จะเป็นการเปลี่ยนแปลงจบเพื่อเริ่มต้นนะคะ มันสิ้นสุดบางอย่างนะคะ แล้วมันมีผีเสื้อขึ้นมา ผีเสื้อมันมันการเปลี่ยนแปลง มันเป็น message สำคัญสำหรับคุณ ถ้าคุณเจอคลิปนี้นี่คือข้อความสำคัญจากเสียงกระซิบภายในของคุณ นะคะ จะมีบางอย่างนะคะ เข้ามาอย่างรวดเร็ว เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่มันเป็นเรื่องที่ดีทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ ว้าว นะคะ สิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่รอคอยคุณอยู่มันดีซะเหลือเกิน มันเป็นเก้าถ้วยอ่ะคุณ นะคะ สิ่งที่จะเข้ามามันเป็นความสุข นะคะ คุณเซนส์ได้อะคุณรู้ว่าอะไรจะเข้ามา คุณเป็นคนเซนส์แรงอยู่แล้วนะคะ แล้ว แบบสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมัน มันเกินคาดอะบอกตรงๆเนี่ย สองใบเนี้ย มันเกินคาดมากๆเลย อืม มันเกินคาด Seven of Swords นะคะ เอาล่ะ ต้องระวังอย่างหนึ่ง มีคนแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ เอ่อ มีคนแอบมองแอบส่องคุณอยู่ แต่ถ้าในทางกลับกันนะคะ คลิปนี้ เหมือนเสียงภายในของคุณอยากจะบอกนะคะ ในเรื่องของ อ่า มีมันขึ้นมาเลขเจ็ดด้วย ให้คุณมันเป็นการ calling เห็นไหมมันเป็นการ calling ให้คุณอะฟัง message นี้ แล้วคุณอะกลับไปฟังเสียงกระซิบหัวใจของตัวเอง ความต้องการวับแรกแวบแรกสัมผัสแรกของตัวเองนะคะ เหมือนเขากำลัง calling คุณอะนะคะ เหมือนเขากำลัง calling บางอย่างคุณอยู่อ่ะแน่นอนการละทิ้งอัตตาอีโก้นะคะ บางอย่าง บางสิ่งบางอย่างมีการเหมือนการเปลี่ยนแปลงอะหลายคนน่าจะเจอการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วง timing นี้พลังงานดาวเสาร์นั่นแหละนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงหน้าที่การงานนะคะ หลายคนรื้อระบบใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ กับ timing นี้เพื่อความมั่นคงของคุณนะคะ ที่แบบเต็มที่เลยเนี่ย เพื่อความมั่นคง เพื่อความแบบก้าวหน้าทางด้านอาชีพการงานนะคะ เออ เหมือนให้คุณแบบลดอัตตาอีโก้ของตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนเปิดใจอ่ะ เหมือนเปิดใจรับกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามานะ มันไม่ได้แย่นะนะคะ มันดีนะคะ แล้วคุณมี Angel Number ขึ้น สี่สี่สี่ แล้วอ่ะ มันเป็นเหมือนคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ แล้วเป็นช่วงที่คุณจะต้องวางแผนดีๆ โดยเฉพาะการวางแผนการเงินระยะยาวนะคะ เออ ไม่ต้องไปลงทุนเสี่ยงนะคะ คือให้แบบมีการวางแผนนะคะ เหมือนคุณจะมีการแบบใช้เงินในอนาคตระยะยาว เหมือนคุณเริ่มวางแผนเริ่มเก็บเงินบางคนแบบมี progress บางอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนะ หนึ่งหก มี Angel Number ขึ้นมาอีกนะคะ เป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด ขึ้นมา เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ก็คือ Lucky นะคะ โชคดีกำลังเข้าข้างคุณ โชคดีกำลังจะมา ดังนั้นวางแผนนะคะ วางแผนระยะยาว ไม่ต้องไปทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง ทุกอย่างให้มันเป็นไปตาม step step นะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า อีกสองใบนะคะ เปิด เปิดมาแบบแปดใบมี Angel Number ไปแล้วสองเลขอะ เอาคิดดู เย้ The Fool นะคะอ่ะ หลายคนนะคะ ช่วงเนี้ยเหมือนเปิดใจรับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา enjoy กับความสุขนะคะ นี่คือเสียงกระซิบจากภายในของคุณนะคะ เพราะว่าเหมือนโชคดีจะเข้ามานะคะ อืม บางเรื่อง เรื่องจะเกิดต้องปล่อยให้มันเกิดนะคะ ละทิ้งอัตตาอีโก้ของตัวเองนะคะ แล้วเริ่มบางอย่างขึ้นมาใหม่ เพราะว่าเพื่อความมั่นคงของคุณในอนาคตระยะยาวนะคะ เออ เปิดใจรับแล้วก็ enjoy กับสิ่งใหม่ๆด้วย อีกหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ เลิศแท้ อ้าว ความเสมอต้นความเสมอปลายนะคะ เออ คุณ ความซื่อสัตย์นะคะ ความอดทนหรือว่าแบบความน่าเชื่อถือนะคะ จะเป็นแบบเป็นเหมือนจุดขายของคุณในช่วงนี้นะคะ เออ ดังนั้นสิ่งใดที่คุณเพียรพยายามหรืออะไรต่างๆนานา อย่า give up นะคะ คุณมาถูกทางแล้ว คุณมาถูกทางแล้ว ขอให้เป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ confirm ความมั่นใจของคุณภายในนะคะ อันนี้คือเสียงกระซิบจากภายในของคุณ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เนาะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ